พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
63 ก่อน GDP โลกติดลบ 4.3 การค้าโลกติดลบเกือบ 10% นะคะ ทีนี้ 64 เนี่ยเขาคาดว่า GDP จะโตประมาณ 4% แล้วก็การค้าโลกเนี่ยจะโตประมาณ 5% นะคะ ซึ่งก็อันนี้ก็ถือว่ามีลักษณะของปัจจัยที่สนับสนุนเนี่ยเขามองว่ามันจะมีเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ เราจะเห็นว่ารัฐบาลทุกประเทศเนี่ยทุ่มเงินนะคะ เยอะมากในการที่จะพยายามที่จะกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นใจหนึ่งที่เป็นเรื่องของทั้งมาตรการการเงินมาตรการการคลังเลยนะเรื่องที่2คือความสำเร็จในการพัฒนาวัคซีนเราจะเห็นว่าหลาย ๆ ประเทศเนี่ยมีการพัฒนาวัคซีนหลายประเทศเริ่มฉีดวัคซีนแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ก็ยังต้องติดตามเรื่องของประสิทธิภาพวัคซีน แล้วก็การที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ในโลกนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยดูจำนวนประชากรโลกเราจะพบว่าประชากรโลกมีประมาณ 7,000 กว่าล้านคน ฉีดวัคซีนได้วันหนึ่งประมาณ 2 ล้านคนนะคะ ถ้าเรามองว่าถ้าจะฉีดวัคซีนให้ครบจำนวนตรงนี้เนี่ยสัก 80-90% อาจจะใช้เวลาถึงเกือบ 10 ปี ถ้าเราฉีดวันละ 2 ล้านคนก็มองว่าเรื่องความสำเร็จตรงนี้ก็เป็นความหวังก็เลยเป็นการมองว่าเศรษฐกิจน่าจะฟื้นดีขึ้นนะคะใจตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่น ซึ่งคาดว่าภาคการผลิตจะกลับมาฟื้นตัวได้เร็วกว่าภาคบริการอย่างเรื่องของการท่องเที่ยวนะดูปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะมองอีกด้านหนึ่งว่ามันอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้การฟื้นตัวมันช้าไม่เร็วเท่าที่ควรนะคะ ก็คือเรื่องของการกลับมาระบาดระลอกใหม่ของเชื้อไวรัสนะคะ แล้วก็เรื่องของการกลายพันธุ์ด้วยก็เป็นความกังวล แล้วก็เรื่องที่ว่าประสิทธิภาพวัคซีน หรือว่าความรวดเร็วในการที่จะฉีดวัคซีนได้ครบอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของจำกัดในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยของหลาย ๆ ประเทศเริ่มเกิดขึ้นแล้วเพราะมันหลายระลอกแล้วนะคะ แล้วก็หนี้สาธารณะของหลาย ๆ ประเทศก็สูงขึ้นนะคะอันนี้ก็จะอาจจะเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งนอกจากนี้สภาพคล่องของภาคเอกชนก็อาจจะเริ่มเห็นว่ามีแนวโน้มที่จะลดลงแล้วเพราะว่ามันมีการระบาดระลอกใหม่นะคะจะทำให้ใช้เวลาในการที่จะฟื้นกิจการหรืออะไรนานขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะเรื่องความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้อาจจะมากขึ้นหลังจากนี้ หรือละอาจจะเริ่มเห็นตัวเลขการปิดกิจการได้นะคะสำหรับแนวโน้มเศรษฐกิจไทยมองว่าปี 63 นะคะติดลบไป 6.6% คือ GDP นะคะ ปีหน้าเนี่ยคาดว่าจะบวกประมาณ 3.2% นะคะ ส่วนการส่งออกเนี่ย 63 เนี่ยเราข้อมูลล่าสุดคือติดลบ 6 นะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่าเดือนธันวาเนี่ยโมเมนตัมมันเริ่มกลับมาดีขึ้นนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ประเทศก็ดีโดยเฉพาะการส่งออกไปจีนไปญี่ปุ่นนะคะ สหรัฐก็ค่อนข้างดีนะคะ คาดว่าปี 64 การส่งออกเนี่ยแบงก์ชาติคาดไว้บวก 5.7 นะคะสำหรับโมเดลของ EXIM BANK เราคาดอยู่ 2.5 ถึง 4% นะถามว่า ส่งออกของไทยในปี 64 ที่กลับมาจะเป็นบวกอยู่นะคะ เราจะเห็นได้ว่าบวก 2.5 ถึง 4 เนี่ยมันยังไม่ไป cover ติดลบ 6 อยู่ในปี 63 นะคะ ซึ่งปัจจัยสนับสนุนการส่งออกที่ว่าจะขยายตัวได้ 2.5 ถึง 4 มันอาจจะมาจากฐานส่งออกปี 63 ที่ต่ำอย่างที่ว่านะคะ คือติดลบไป 6% ซึ่งก็ต่ำสุดในรอบ 4 ปี นอกจากนี้เนี่ยปัจจัยสนับสนุนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องบรรยากาศการค้าโลกนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันเริ่มผ่อนคลายหลังจากที่ประธานาธิบดีสหรัฐท่านใหม่คือนายโจไบเดนเนี่ยมีมาตรการต่างๆที่ชัดเจนออกมาก็เรียกว่าทำให้บรรยากาศการค้าโลกมันมีท่าทีที่จะผ่อนคลายแม้ว่าเราอาจจะมองว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนไปจากทรัมป์มากในกรณีที่จะเป็นเรื่องของสงครามการค้ากับจีนนะคะ นอกจากนี้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ก็คิดว่าน่าจะกระเตื้องขึ้นนะคะ โดยเฉพาะราคาน้ำมันเนื่องจากว่า ท่าทีในเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่มันมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัว เพราะฉะนั้นสินค้าส่งออกของไทยที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเม็ดพลาสติกเคมีภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งสัดส่วนประมาณ 15% ของมูลค่าส่งออกรวมของไทยนะคะ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะกระเตื้องตามมาก็เป็นปัจจัยบวกด้วย เรื่องหนึ่งคือข้อตกลง RCEP นะคะ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้หลังของปีนี้นะคะ ปี 64 เนี่ยก็จะช่วย เพิ่มแต้มต่อด้านภาษีให้สินค้าไทยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของผักผลไม้สดแช่เย็นแช่แข็งแปรรูปนะคะ เราก็จะได้รับยกเว้นภาษีจากจีนญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ทันทีด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับเรื่องเศรษฐกิจการค้าโลกแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การส่งออกของไทยการปรับตัวของผู้ประกอบการนะคะ ว่าควรจะต้องปรับตัวยังไงภายใต้ภาวะการระบาดของโควิด -19 นะคะ หลักๆเนี่ยจริงๆผู้ประกอบการตอนนี้ถ้าเราเห็นนะคะ เราจะเห็นว่า ตั้งแต่เกิดโควิดเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากๆเลยคือการค้าขายผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่จะแบบ พยายามที่จะศึกษาเรียนรู้ถึงเทคนิคในการค้าขายผ่านช่องทางอีคอมเมิร์ซก็เป็นทางหนึ่งเหมือนกันว่าในขณะที่คนอาจจะไม่ได้เดินทางมาข้ามประเทศนะคะ ไม่ได้เดินทางมาซื้อสินค้าในประเทศไทย วิธีการหนึ่งเลยโดยเฉพาะผู้ประกอบการราย SME เนี่ยนะคะแนะนำเลยค่ะว่าควรที่จะต้องเข้าเอาตัวเองเข้าไปสู่เรื่องของโลกการค้าออนไลน์ให้ได้นะคะ มันก็จะเป็นทางหนึ่งที่จะทำให้สินค้าเราเป็นที่รู้จัก แล้วก็สามารถที่จะส่งออกไป ขายข้ามประเทศได้นะคะ โดยเฉพาะปัจจุบันเราจะเห็นว่าเรื่องของโลจิสติกนะคะ เรื่อง Delivery ต่างๆเนี่ยมันรวดเร็วมากนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นปัจจัยที่จะช่วยสนับสนุนการค้าของเราได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็จริงๆอีกข้อหนึ่งที่จะต้องคอยสังเกตคือสังเกตพฤติกรรมผู้บริโภค ซึ่งเขาจะเปลี่ยนไปค่อนข้างมากนะคะ อาจจะไม่ใช่เป็นผู้บริโภคแบบเดิมๆที่จะเดินเข้ามาหาซื้อสินค้าจากในร้าน หรือว่าพฤติกรรมที่สอดคล้องไปกับเรื่องใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นสินค้าที่มันจะสอดคล้องไปกับสไตล์ใหม่ๆของผู้บริโภคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความกังวลถึงเรื่องของสุขภาพต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ หรือเรื่องเราจะเห็นเรื่องอาหารก็จะคำนึงเรื่องสุขภาพสุขอนามัยต่างๆนะคะหีบห่อต่างๆ มันก็จะต้องมีมาที่จะแบบเรียกว่า ส่ง ออนไลน์กันได้ง่ายๆ แล้วก็สามารถที่จะแบบ concern เรื่องสิ่งแวดล้อมมากด้วย เพราะฉะนั้นข้อแนะนำหนึ่งคือผู้บริโภค ผู้ประกอบการตอนนี้จำเป็นที่จะต้องศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ เรื่องใหม่ที่สอดคล้องกับชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะไปได้มันก็จะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ เกี่ยวข้องกับการรักษาสิ่งแวดล้อมต่างๆ พวกนี้สินค้าต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่ามันโอกาสมันไม่มีนะคะ เราจะเห็นมีสินค้าใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายที่สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบัน จริง EXIM BANK มีสิ่งที่เราดูแลผู้ประกอบการเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางด้านการเงินหรือไม่ใช่การเงินนะคะ เรื่องไม่ใช่การเงินเนี่ยถ้าเรามีข้อคำถามหรือว่าอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องตลาดนะคะ หรือว่าเรื่องสินค้าไหนที่ควรจะเป็นเทรนด์ใหม่ๆ อะไรพวกนี้เรามีบทความออกเสมอนะคะ แล้วก็ ทำให้เราเห็นถึงโอกาสต่างๆนะคะ ทางด้านการเงินนะคะ เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ย EXIM BANK มีมาตรการทางการเงินเยอะแยะมากมายนะคะ ที่จะช่วย สนับสนุนประคับประคองผู้ประกอบการนะคะ ในภาวะลำบากแบบนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามีสินเชื่อลักษณะใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมายนะคะ แนะนำให้ติดตามเว็บไซต์ของ EXIM BANK นะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราข้อมูลต่างๆมากขึ้นนะคะ ถ้าวิธีด่วน ถ้าไม่ได้ติดต่อมาทางเบอร์กลางนะคะอาจจะติดต่อมาทางศูนย์ Exact ได้นะคะ อันนี้ก็จะดูแลส่งต่อให้ทั้งด้านจะมากู้หรือไม่กู้คำแนะนำต่างๆนะคะ หรือว่าเรื่องของ matching ต่างๆ ก็จะศูนย์ Exact ก็จะให้บริการดูแลผู้ประกอบการอยู่แล้วค่ะ เรื่อง